สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ 12 เดือนกันยายนปี 2563 แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ 1,925 ถึง 1,966 ดอลลาร์ โดยทองคำมีแนวต้านที่ 1,950 ดอลลาร์ และแนวต้านต่อไปที่ 1,966 ดอลลาร์ ในขณะที่ทองคำมีแนวรับที่ 1,925 ดอลลาร์ และ 1,910 ดอลลาร์ เป็นแนวรับถัดไป อันนี้ก็จะเป็นคาดการณ์ราคาทองคำจากฮั่วเซ่งเฮงนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 12 เดือนกันยายนปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 11 เดือนกันยายนปี 2563 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด 5 ครั้ง ราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 12 เดือนกันยายนปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,750 บาท ขายออก 28,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,227 บาท 92 สตางค์ ขายออก 29,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 11 เดือนกันยายนปี 2563 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 12 เดือนกันยายนปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ